สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองคำในรอบสัปดาห์กันนะครับ เรามาเริ่มจาก ต้นสัปดาห์กันก่อนครับ ขออนุญาต share screen ครับ ต้นสัปดาห์ครับ แนวโน้มราคาทองมีการปรับลงค่อนข้างรุนแรงครับ เกิดจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสวของพรรครีพับลิกัน นะครับ ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น2คนครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้ครับก็ผมได้สรุปข่าวมาก็คือนายไบเดนครับเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ หรือแพ็กเกจนะครับราวๆ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ ต้องมาดูครับว่าข่าวนี้ครับ คืนวันนี้จะสามารถทำให้ราคาทองคำ ปิดเหนือบริเวณ 1,850 เหรียญได้หรือไม่ครับ แล้วก็ ทำเนียบขาวครับได้กล่าวโทษทรัมป์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับการปลุกระดมการโจมตีครับ การก่อจลาจลใน ทำเนียบขาวครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 คน แล้วก็ ทำให้ผู้ติดเชื้อครับจากฝั่งเดโมแครตเพิ่มขึ้นอีก 2 คนครับ ตรงนี้ครับจะทำให้สสฝั่งเดโมแครตครับยื่นถอดถอนทรัมป์ก่อนวันที่ 20 มกราคมนี้ครับ ตรงนี้ครับอาจจะเป็นรอยด่างก่อนลงตำแหน่งนะครับ หากทรัมป์ไม่นิรโทษกรรมตัวเองครับ แล้วก็มาดูข่าวทางวัคซีนกันบ้างครับ ข่าววัคซีนครับรัฐอลาบามา อาริโซนา จอร์เจีย และเซาท์แคโรไลนานะครับ วัคซีนเนี่ยครับถูกฉีดน้อยกว่า 2,000 โดสครับ จากประชากร 100,000 คนนะครับ รัฐตรงนี้ยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่า 2 วันที่ผ่านมาครับ การฉีดวัคซีนในสหรัฐครับ เพิ่มไปแล้ว 11 ล้านโดสครับ จากทั้งหมด 30 ล้านโดส ก็เป็นเพียง 1 ใน 3 เท่านั้นครับ แต่ไบเดนครับหลังจากเข้ามารับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมนี้ครับ เขาตั้งเป้าว่า ภายในสิ้นเดือนนี้ครับจะฉีดทั้งหมด 50 ล้านโดส ต้องมาดูครับว่า จะเป็นไปได้หรือไม่ เนื่องจากว่าเดลต้าครับสายการบินล่าสุดครับมีการเดินทางข้ามประเทศใช่ไหมครับของคนในอเมริกา มีนักท่องเที่ยวราว 880 คนเลยครับที่ไม่สวมหน้ากาก ตรงนี้ครับยังส่งสัญญาณว่าจะระบาดกันต่อเนื่องนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนในสหรัฐก็ไม่ได้ยี่หระต่อโควิดเลยครับ แล้วก็ ช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ หรือเมื่อวานนี้ครับ Goldman Sachs ก็ได้ออกมาปรับเพิ่มคาดการณ์ GDP ปี 2021 หรือปีนี้ครับว่า เขามองว่าการที่ประธานาธิบดีไบเดนได้ขึ้นเป็น ครองตำแหน่งใช่ไหมครับ แล้วก็ฝ่ายเดโมแครตได้สวเพิ่มขึ้นอีก 2 คนใน วุฒิสภานะครับ เป็นไปได้ให้เกิดสัญญาณ blue wave ครับ เกิดสัญญาณ blue wave ตรงนี้จะมีเงินอีกมหาศาลครับ ไม่ใช่เพียงแค่ 1.9 ล้านล้านที่ไบเดนกล่าวไว้ข้างต้นแน่นอนครับ ต้องมากกว่านั้น หรืออาจจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านล้านครับ ตรงนี้ครับทำให้ตัว Goldman Sachs ครับปรับคาดการณ์ GDP ปี 2021 เพิ่มขึ้นจาก 5.6 ครับเป็น 6.4 ครับ ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจครับเนื่องจากว่ามุมมองว่าปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นและวัคซีนที่ กำลังกระจายไปครับแล้วก็ ตัวของสหรัฐเองก็กำลังจะเข้าสู่ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ใกล้ๆหน้าร้อนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้ ยับยั้งโควิดได้บ้างนะครับ แล้วก็ เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าไตรมาสหนึ่งของราคาทองคำเนี่ยครับ จะไปอยู่ทิศทางไหนครับเรามาเริ่มจากการวิเคราะห์เชิงข้อมูล ตัวฤดูกาลกันครับก็คือหากผม backtest ครับย้อนหลังประมาณ10ปีครับ เอาราคาทองคำมาเทียบดูครับในช่วงกุมภาหรือช่วงตรุษจีนนะครับมีนัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองขึ้นเช่นกันครับ แล้วราคาทองขึ้นเท่าไหร่ล่ะ ก่อนช่วงตรุษจีน1เดือนครับราคาทองเนี่ยครับจะปรับขึ้นราวๆ 5-20% ปรับขึ้นราวๆ 5-20% เลยครับ เนื่องจากว่า ก็มีการซื้อทองคำในการแจกจ่ายลูกหลานเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีการถือทองคำเพิ่มมากขึ้นในช่วงนั้นเช่นกันครับ แล้วก็มาดูครับว่าไตรมาสหนึ่งครับหากไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีแล้วครับนโยบายของเขาจะมีอะไรบ้างครับก็คือ1นะครับก็คือตัวของ แผนที่จะซื้อวัคซีนครับ มาดูแผนที่1ก็คือเงินด้านสาธารณสุขครับก็คือเขาจะซื้อวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้นครับเพื่อกระจายวัคซีนไปยัง52รัฐในสหรัฐใช่ไหมครับ แล้วก็ ดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับ และเมื่อวานก่อนครับไบเดนได้ออกมาบอกว่าใน100วันแรกนะครับ เขาจะทำให้ชาวอเมริกันครับ100ล้านคนครับ ได้ฉีดวัคซีนนั่นก็หมายความว่าไงครับหมายความว่าเขาจะฉีดวัคซีนให้กับคนในอเมริกาที่ราวๆ1วันต่อ1ล้านคนนั่นเองครับ แต่1ล้านคนตรงนี้ครับยังไม่เพียงพอสำหรับคนอเมริกาครับเนื่องจากว่าคนอเมริกามีประมาณ360ล้านคนฉะนั้นไอ้100วันแรกเนี่ยครับจะทำให้การฉีดเนี่ยประมาณ ไม่ถึง 30% ดีครับประมาณ 25-26% ครับ แต่ก็ยังค่อนข้างที่จะ ดีกว่าทรัมป์เนื่องจากว่าทรัมป์ไม่ค่อยสนใจเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับวัคซีนเลยหรือว่าการฉีดวัคซีนในสหรัฐเองเลยนะครับ2ครับก็คือแพ็กเกจกระตุ้นครับ แพ็กเกจกระตุ้นเนี่ยครับก็สัญญาณ blue wave ที่เกิดขึ้นครับทำให้ ก่อนหน้าครับพรรคเดโมแครตเสนอที่ 2.4 ล้านล้านก็ไม่ผ่านครับ แล้วก็เดือนธันวาครับทรัมป์ได้อนุมัติแพ็กเกจกระตุ้นเราเพียง 9 แสนล้านเท่านั้นครับ ไม่แทบจะไม่ถึง 30% เลยครับ ตรงนี้บ่งบอกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับหากไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีแล้วสสคุมเสียงข้างมากในสภาด้านล่างใช่ไหมครับเม็ดเงินมหาศาลครับที่จะเข้าไปสู่เศรษฐกิจ แต่ตรงนี้ครับต้องมาดูครับว่าเป้าหมายของเศรษฐกิจในสหรัฐตอนนี้คืออะไรหนึ่งก็คือการจ้างงานครับต้องการให้ เท่ากับช่วงก่อนระบาดโควิดใช่ไหมครับสองก็คืออัตราเงินเฟ้อที่ 3% ครับ ต้องมาดูครับว่าจะใกล้เคียงหรือไม่ครับเพราะเมื่อวานนี้ตัว CPI ก็ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ภาษีนิติบุคคลครับก็คือเกี่ยวกับการเก็บภาษีเกี่ยวกับห้างร้านหรือบริษัทใหญ่ๆนั่นเองครับเก็บจากกำไรก็คือ ปรับจาก 21% เป็น 28% ครับตรงนี้ครับทำให้ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยครับต้อง เสียภาษีเพิ่มมากขึ้นครับเป็นไปได้นะครับว่าในช่วงการที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยตัวหุ้นหรือดัชนีเองก็อาจจะไม่วิ่งเท่าที่ควรหรือทำจุดนิวไฮอีกครั้งครับเนื่องจากว่า คนก็จะมาเก็งครับว่าเอ๊ะแล้วสินทรัพย์อะไรน่าสนใจ ก็คงหนีไม่พ้น ทองคำใช่ไหมครับเนื่องจากว่า ตัวดอลลาร์นั้นนะครับก็อาจจะ เนื่องจากว่าไบเดนนะครับส่งสัญญาณจะอัดเม็ดเงินเข้าไปถูกใช่ไหมครับแล้วก็ ทำให้ดอลลาร์อ่อนฉะนั้นตรงนี้ครับเมื่อราคาทองขึ้นเป็นปัจจัยที่ นักลงทุนจะโยกเงินจากตลาดหุ้นเข้าสู่ทองคำเช่นเดียวกันครับก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยในไตรมาสแรกก็มีสิทธิ์จะพุ่งไปได้ครับ แล้วก็ นโยบายการเงินครับต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยครับ เฟดกับเดโมแครตเนี่ยครับค่อนข้างที่จะดำเนินนโยบายการเงินที่สอดคล้องกันครับ แล้วก็ เฟดเนี่ยครับมีการอ้างครับตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์แล้วนะครับว่า เขาจะใช้ QE ต่อไป มากๆไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นการก่อหนี้ถูกไหมครับ และเขาก็ยังกล่าวโทษสตีเวน มนูชินหรือทรัมป์อีกครับว่า ทำไมคลังไม่ออกแพ็กเกจกระตุ้นสักที จาก 2.4 ล้านล้านเหลือเพียง 9 แสนล้านเองทั้งที่คลังเนี่ยครับเป็นคนเติมเงินเข้ากับมือประชาชนโดยตรงไม่เหมือนกับนโยบายการเงินครับที่ทำได้แค่เพียงปรับดอกเบี้ยและเพิ่มปริมาณเงินให้กับ บริษัทต่างๆในตลาดหุ้นหรือว่าบริษัทที่อยู่นอกห้างร้านเนี่ยครับ ฉะนั้นครับการที่เดโมแครตเข้ามาครองเสียงข้างมากใน รัฐบาลเนี่ยครับ มีส่วนช่วยครับว่าเขาจะเติมเงินเข้ากับมือประชาชนโดยตรงครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมครับฉะนั้น การที่จะเติมเงินเนี่ยครับ ทั้งฝ่ายของเฟดและก็เดโมแครตเนี่ยครับ จะทำให้ ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าครับตรงนี้ก็เป็นผลบวกกับราคาทองคำเช่นกันครับ แล้วก็มาสรุปกันครับว่า Q1 มีมุมมองอย่างไรก็คือ การกระตุ้นเศรษฐกิจและการขึ้นภาษีเนี่ยครับค่อนข้างไปที่ทางเดียวกันก็คือจะทำให้ตัว ดอลลาร์นั้นอ่อนค่าครับเป็นการเกื้อหนุนราคาทองคำ ฉะนั้น จะทำให้นักลงทุนเนี่ยครับ โยกเงินจากตลาดหุ้นเข้าสู่ตลาดทองคำได้เช่นกันครับเนื่องจากว่าการที่ไบเดนส่งสัญญาณว่าจะเพิ่มแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าก่อนแล้วก็ การที่เก็บภาษีเนี่ยจะทำให้ รายได้สุทธิของบริษัทนั้นลดลงฉะนั้น ทองคำที่ก้าวไปแล้ว step แรกคือดอลลาร์อ่อนค่านักลงทุนก็จะมาหนุนราคาทองคำอีกรอบหนึ่งครับนั้นเป็น2ก๊อกนะครับที่จะดันราคาทองคำโอเคครับต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยครับว่ามีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ดีครับดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ครับวันนี้นะทองคำมันก็ดีดตัวขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ ถือว่าดีนะฮะถือว่าการทรงตัวเนี่ยยัง เริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้น นะครับแต่เนื่องจากว่า มันยังมีปัจจัยทางเทคนิคอยู่นะครับที่ยังคงกดดันอยู่นะครับ นะแล้วก็ เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้ มีการประกาศนะฮะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นะก็อาจจะทำให้ ดอลลาร์มันอาจจะแข็งค่า ขึ้นนะครับเชื่อระยะเวลาหนึ่งนะฮะ ตลาดก็น่าจะ รับข่าวนะฮะ ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นการรับข่าวเพียงระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ จนกว่าจะ ออกมาตรการออกมาใช้จริงๆนะฮะเพราะนั้นนะ ดอลลาร์มันน่าจะอ่อนค่าลงมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคนะฮะเมื่อวานนี้ บริเวณ 1,832 นะฮะซึ่งเป็นแนวรับของวันวานเนี่ยนะฮะก็ ยังสามารถที่จะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับนะยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ ในช่วงก่อนปิดตลาดเมื่อคืนวานนะครับราคาก็มีการ ดีดตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,857 เหรียญนะครับซึ่งเมื่อช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยนะฮะเราปรับแนวรับมา อยู่แถวๆที่บริเวณ 1,858 เหรียญนะครับ นะมันก็ชนแนวต้านไปรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราเลยขยับแนวต้านออกมานะครับ แนวต้านวันนี้นะฮะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,863 ถึง 1,870 เหรียญ นะครับวันนี้นะฮะมุมมองก็ ราคาก็น่าจะเป็นในลักษณะที่เป็น sideway up นะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้เรายังเชียร์ขึ้นนะฮะเมื่อวานนี้เราเชียร์ให้เขาซื้อแนวรับนะครับแต่ว่า ในวันนี้นะครับวันนี้ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ แนะนำว่าหากราคามันเคลื่อนตัวเข้าใกล้แนวต้านแล้วเนี่ย เราหาจังหวะ ปิดขายทำกำไรนะครับแล้วก็ สลับหน้ามาเปิดเล่นในทิศทาง ขาลงดูบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำให้ราคาขยับตัวเข้าหาแนวต้านก่อนนะครับ เพราะว่า เราอาจจะได้เก็งกำไรในช่วง ระยะสั้นๆนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากช่วงบ่ายไปแล้วนะฮะ ไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับหากราคามันยังทรงตัวอยู่เหนือระดับ 1,850 เหรียญ ได้นะครับ ก่อนปิดตลาดวันนี้นะฮะแนะนำว่า สถานะฝั่งซื้อที่มีกำไรหรือใครที่จะ เก็งกำไรใน ทิศทางขาขึ้นเนี่ยนะครับ นะก็ แนะนำให้ ถือทำกำไรไว้ก่อน ถือสถานะรอไว้ก่อนนะครับนะหากราคายังทรงตัวอยู่เหนือระดับ 1,850 เหรียญได้จนถึงในช่วงตลาดปิดในค่ำคืนวันนี้นะฮะช่วงวันศุกร์เนี่ยนะครับ ถ้าราคายืนอยู่ระดับนี้ได้จนปิดตลาดนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะฮะสัญญาณบวกมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับนะนั่นหมายความว่า มันอาจจะดีดตัวขึ้นต่อนะครับ นะแต่ว่าการดีดตัวขึ้นนั้น มันยังทำได้ไม่ไกลนะครับนะก็คงจะต้องไปรอลุ้นแถวๆระดับ 1,870 1,890 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแนวต้านมันจะขยับสูงขึ้นไปนะครับ แต่ในภาพรวมในตอนนี้นะครับมันน่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์นะครับ นะ สัญญาณนะครับภาพรวม ของทองคำนะฮะ ราย day นะครับเมื่อวานนี้นะฮะแท่งเทียนเมื่อวานราย day เนี่ยปิดเป็นรูปแบบคล้ายๆ โดจินะครับนะซึ่งสัญญาณของโดจิเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการกลับตัวขึ้นนะฮะในช่วงเช้านี้ ราคาก็น่าจะเป็นลักษณะที่เป็น sideway up นะครับแต่ว่าการ sideway up นั้นก็น่าจะติดแถวเส้นค่าเฉลี่ย100วันกับ เส้นค่าเฉลี่ย50วันนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ย เส้นค่าเฉลี่ยยังบีบเข้าหากันอยู่นะครับ เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยสลับหน้ามา เปิดขายนะครับเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้นะครับดังนั้น วันนี้นะครับหาจังหวะนะให้ราคามันมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ เราก็ปิดสถานะทำไรแล้วก็เก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับ นะแต่ว่า ให้ปิดทำกำไรภายในวันนะครับให้ปิดทำกำไรภายในวันเพราะว่าหากราคายืนอยู่เหนือระดับ 1,850 เหรียญได้ไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับต้นสัปดาห์หน้ามันจะขึ้นต่อนะครับดังนั้นการเก็งกำไรในทิศทางขาลงในรอบนี้ ให้ปิดทำกำไรภายในวันนะครับ ภาพรวมดอลลาร์นะครับดอลลาร์เนี่ยนะฮะ เมื่อคืนมันก็มีการดีดตัวขึ้นมานะแข็งค่านะครับนะส่วนหนึ่งก็น่าจะรับปัจจัยข่าวในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นะแต่ว่าในช่วงเช้านี้นะฮะ สัญญาณการอ่อนตัวของดอลลาร์นั้นมีเข้ามาบ้างแล้วนะฮะคือพูดง่ายว่าอาจจะมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับซึ่งจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำ ในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนั้นมีการดีดตัวขึ้นไป นะครับนักทุนก็คงจะต้องหาจังหวะ ทำกำไร นะครับ รูปแบบของ การนับคลื่นของ Elliott Wave นะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นทิศทางขาลงมาก่อนหน้านี้นะครับนะ ก่อนหน้านี้ มีการ ขายทำกำไรเมื่อ สัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมันก็เริ่มมีการ ขยับตัวออกด้านข้างนะฮะการนับคลื่นในช่วงนี้นะฮะจะเป็น รูปแบบในการ นับคลื่นแบบ สลับคลื่นนะฮะเขาเรียกว่า เป็นลูกคลื่นที่สลับในลักษณะที่เป็น correction นะครับนะก็ยัง มีทิศทางที่ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องสังเกตการปิดตลาดในแต่ละวันนะครับสังเกตจากแท่งเทียนนะฮะดังนั้นเนี่ยการเล่นรอบเนี่ยก็คงจะต้องสังเกตจากการปิดตลาดของแต่ละวันนะครับซึ่งวันนี้นะครับสัญญาณการปิดตลาดเนี่ยมีสัญญาณการ ดีดตัวขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ปิดตลาดเป็นโดจิหางยาวนะครับซึ่งในระหว่างวันเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาทองคำนั้นมีการดีดตัวขึ้นได้ประกอบกับดอลลาร์ จะเกิดการพักตัวด้วยนะครับนะดังนั้นทองคำในช่วงเช้า นะฮะในช่วงเช้านะครับไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยราคาก็น่าจะมีการลักษณะที่เป็น sideway up นะฮะเมื่อเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านนะครับซึ่งเมื่อเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านแล้วนะครับหาจังหวะปิดทำกำไรนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีแรงขายอยู่นะครับ นะดังนั้นการเคลื่อนตัวก็น่าจะทำได้ไม่มากนะฮะดังนั้นบริเวณ 1,863 ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่เหมาะกับการขายทำกำไรนะครับก็ฝากนักลงทุนนะครับ เก็งกำไรในรูปแบบที่เป็น sideway up ขึ้นไปแล้วก็ไปปิดทำกำไรที่แนวต้านหาจังหวะ สลับหน้ามาเปิดขายเก็งกำไรระยะสั้นๆได้นะครับ นะก็ ในช่วงนี้คงจะต้องเล่นในกรอบไปก่อนนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เราคงจะต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งผมฝากในส่วนของ ตัวเลข เงินบาทนะครับทองคำที่เป็นเงินบาทนะครับ ในเช้าวันนี้นะฮะ ภาพรวมของทองคำ 96.5 นะครับแนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,430 บาทถึง 26,500 บาทนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 25,990 บาทนะฮะไปจนถึง 25,900 บาทนะครับ ก็คงจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะฮะเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้ม ราคาทองคำกันต่อไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนนี้กันนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้บ้างครับ
ด้วยครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้ครับช่วงเวลา 20:30 น.ครับมีประกาศตัวเลขยอดขายปลีกครับหรือว่า Retail Sale ครับคาดการณ์อยู่ที่ 0.0 ครับเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันครับมีประกาศดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ครับ คาดการณ์อยู่ที่ 0.4% ครับ และสุดท้ายครับช่วงเวลา 21:15 น.ครับมีประกาศดัชนีภาคการผลิตในอุตสาหกรรมครับคาดการณ์อยู่ที่ 0.5% ครับ ต้องมาดูครับว่าการระบาดรอบที่ 2 นี้ในสหรัฐนี้ จะสามารถฟื้นตัวได้เร็วมากแค่ไหนครับพอไบเดนรับตำแหน่งแล้วนะครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ